อยากจะหารถสองที่นั่งนะเทอร์โบขับหลังซิ่งๆหน่อย
ครับ
หลอกกันเล่นหรือเปล่า แม่มันน่าใช้ดีจัง อ่ะเรามาอยู่ในงานมอเตอร์โชว์กันแล้ว Go and Flow
ครับพี่เอก วันนี้เป็นไงบ้างดูรถหลาย ๆ วันแล้ว
อยากขับ
<laughs>
ไม่พอดีหรอกช่วงนี้ รถที่ทำอยู่มันอยู่ในอู่เป็นหลายเดือนแล้ว
ครับ อืมยังไม่เสร็จใช่ไหมพี่
เอออยากจะหารถสองที่นั่งนะเทอร์โบขับหลังซิ่งๆหน่อย
ครับ อืม ตัวเลขที่ว่าเนี่ย รายละเอียดที่ว่าเนี่ยผมมี ผมมี
มี ลองได้เลยเหรอ
มีผมเตรียมให้แล้วพี่เอก
ลองเลยนะ
วันนี้บอกแล้วให้เอกกี้ขี่ทุกอย่างเนี่ย ได้ลองรถกันจริง ๆ วันนี้เตรียมให้แล้ว
รถ test
พร้อมพร้อมพร้อมให้เต็มที่เลย อยากขับอย่างไรขับได้
โอเค
ตามชอบ ไป
งั้นไปไปอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เอกทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้นี่ครับทางนี้ครับ
ทางไหนอ่ะ เอาเหรอ ไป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  เดี๋ยวรถซ่อมที่ไอ้เลาะตั้งนานแล้วเนี่ยมันยังไม่เสร็จนาทีเลยไม่มีรถซิ่งขับเลยอยากจะขับรถนะ เมื่อกี้เห็นลัมโบวิ่งผ่านไปคันหนึ่งแหมอยากจะลองซะหน่อยว่า
อืม
รถสปอร์ตเป็นยังไง
ที่จะให้ลองเนี่ยพี่เอก
ฮะ
ครบถ้วนอรรถรส ที่เมื่อกี้ได้พูดกันมา
เออ
เนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้ว
หลอกกันเล่นหรือเปล่า
ไม่หลอก ไม่หลอก ไม่หลอกพี่เอกครับ
มันยังไงมันสปอร์ตตรงไหน
สองประตูอ่ะพี่เอกดู นับ
เอ้า
หนึ่ง ฝั่งนู้นสอง
เออ
สองประตูวะฮะ
อ่า
สองประตู
ขับหลัง
เปิดไปดู เกียร์ธรรมดาหก
อ๋อ
speed
เฮ้ยหก speed เลยเหรอ
หก speed โอ้โหดูก่อนเกียร์ธรรมดาหก speed มีเกี่ยวเลยละเข้าเกียร์ถอยหลังต้องเกี่ยว แล้วก็โยกซ้ายบน
อันนี้มันรถเยอรมันเนี่ย
อ่ารถสปอร์ตเห็นไหมเนี่ยอ่ะ สองประตู เกียร์ธรรมดาอ่าหก
อ่า
speed ขับเคลื่อนล้อหลัง เครื่องเทอร์โบ มีครบ
กี่แรงมา
ร้อยห้าสิบแรงม้า
ถ้าบอกแรงมาแต่แรกไม่มาละ
เอาก็ไปถาม
ไม่ใช่รถสปอร์ต
พี่ผมไม่ได้บอกรถสปอร์ตผมบอกพี่เอกแล้วบอกว่าพามาขับรถสองประตู สองประตูเกียร์ธรรมดาขับหลัง
แต่ว่าไปแล้วนะ สวยนะ
นี่ล่าสุดเลยนะ นี่นี่นี่คัดมา
เหรอ
นี่คือ Mazda บี
ไอ้มาด้ามาด้านี่หน้า
ทีห้าสิบ
หน้ามันสวยอยู่แล้วไงแต่ก็
อ่ะ ดูดูหน้า Mazda bt-50 ใหม่ ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้
อ่า
และต้องบอกว่าปกติเนี่ย ผมว่าเนี่ยพี่เอกใครๆก็จะพาไปลอง bt-50 ที่เป็นตัวขับสองยกสูง
เออ
สี่ ประตูหรือเป็นรถอ่ารุ่น
เออ
โฟร์ wheel ตัวท็อปสุด
อ่า อ่า
วันนี้ไม่
อันนี้ตัวไหนอ่ะ
นี่นี่คือเรียกว่าถ้าไล่ list ตารางราคานะพี่เอก อันเนี้ยลองบ๊วยเลย คือมีถูกกว่านี้รุ่นเดียวเลยคือ cab เออไม่มี cab อะหัวเดี่ยวที่ไว้ขนของอะอันนั้น ห้าแสนกว่าบาท อันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คือลองบ๊วยเลยถูกจะถูกกว่านี้มีรุ่นเดียว
โอ้ยนี่แค่ใส่ลิ้นเปลี่ยนล้อโหลด เปลี่ยนท่อได้ดึง
ขวัญใจเนี่ยขวัญใจ
เครื่องอะไรนะเครื่องเป็นอะไรนะ
เครื่องยนต์ดีดีเซล
เทอร์โบเดียวว่ะ
common rail เทอร์โบขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร
อืม
พันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอ่าสามร้อยห้าสิบ นิวตัน
ไม่เป็นไรในเมื่อโดนหลอกมาขนาดนี้แล้ว
Nope.
เดินมาตั้งไกล
ไม่ได้หลอกแต่พาพี่เอกมาดูอรรถรสใหม่
เอา
เดี๋ยวลองขับดีกว่าพี่เอกดู
ลองก็ลอง
ดูว่าคุ้นเคยเป็นยังไง อ่ะเชิญครับ
เฮ้ยแต่มาด้ามันดีอยู่แล้ว
อ่ะ เชิญครับ
สองประตู
เกียร์ธรรมดา
มีคำว่าสปอร์ตอยู่ข้างท้ายรถไหมจะได้รู้สึกสบายใจหน่อย
ไม่มีอ่ะเพราะเมื่อกี้บอกแล้วไม่ได้บอกว่าสปอร์ตบอกพี่เอกแล้วว่าว่าพาพี่เอกมาขับรถสองประตูเกียร์ธรรมดา
อืม
เครื่องเทอร์โบขับเครื่องล้อหลังนะครบแต่แต่ก่อนอื่นนะผมว่าเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องคือ
เคยได้ยินเคยได้เคยได้ยินเอ๊ะ
คือเสียงพัดลมมันดังมากเลย
อ่ะรีลงมา step หนึ่ง
เนี่ย
เฮ้ยปิดหรือเปล่าเนี่ย
มันแตกมันแตกต่างกันมากเลยไหม step เดียวเอง
โอ้ โห
คือดังดัง
โอ้ยนี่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 ยังเลื่อนเนี่ยไฮเทคไม่ไม่ไฮเทคแบบคลาสสิกที่เลื่อนเปิดลมเข้าลมออก
นี่คลาสสิก อาจจะบอกว่าอันเนี้ยไม่พังนะ ระบบนี้ไม่มีรวน
เฮ้ยผมผมไม่ได้รู้สึก
ระบบนี้ไม่มีรวน
อะไรกับมันนะเพราะว่าเกิดมาก็เจอแบบนี้อยู่แล้ว
อันเนี้ยคลาสสิกรู้แล้วนะ เก้าสิบ feel เก้าสิบ
เออ
แอร์คันนี้ไม่ใช่ดิจิตอลเป็นแบบสวิตช์บิด
ไม่เป็นไรไม่เดือดร้อน
ทุกอย่างเนี่ย เก้าสิบ ล้วนๆ
ความจริงของบางอย่างอ่ะมันไม่ต้องไม่ต้องทันสมัยมากก็ได้ แค่เปิดปิดแอร์เป็นปุ่มๆเนี่ยเลื่อนๆเลื่อนๆเนี่ย มันก็ไม่เดือดร้อนกับชีวิตเท่าไหร่
เครื่องเสียง
มันก็
เครื่องเสียงก็ถือว่าเขาเรียกเป็นเป็นจุดผ่านมี
ไม่มี
ยู เอส บี นะ มีสั่งเสียงได้ มี ยู เอส บี ให้เล่นได้
เออ
เดี๋ยวดู อ่า ต่อ ต่อได้ แต่ยังกดไม่เป็นเหมือนกัน มีเมนูอยู่
อ่า
แต่สิ่งที่ผมว่าเอกอาจจะไม่คุ้นแล้ว ใส่แผ่นดิสได้ด้วย
ไม่มี
มี มีช่องใส่แผ่นดิสด้วยนะ แต่หาซื้อได้เปล่า ซีดีเพลงเดี๋ยวนี้
เหมือนเหมือนหาซื้อหนังสือพิมพ์อ่ะ
ปรับ ปรับระยะเกียร์ธรรมดาทำความคุ้นเคย
เอ้ยมันมันได้อยู่นะถึงถ้าไม่ไม่เห็นถ้าไม่เห็นกระบะท้ายอ่ะ
แล้วแล้วดูจังหวะ feeling เกียร์เนี่ย เกียร์หนึ่งเกียร์ถอย ถอยมีคีบนะต้องเกี่ยวนะ
แน่
มีเสียงเตือนว่าเข้าเกียร์ถอย ลูกเล่นอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาขับไปแล้วเนี่ย เข้าเกียร์แล้วเนี่ย
นี่ปุ่มปุ่มเก่า
คือเผื่อในอยากจะมี option ในรุ่นอื่นๆ แต่เพิ่นคันนี้ไม่มี อันนี้เป็นรุ่นเรียกว่าเป็นรุ่นเดียวเลยนะ ในในกระบะสองประตูที่เขาเรียก freestyle cab เนี่ย ตัวเตี้ยเนี่ยมีรุ่นเดียว หนึ่งจุดเก้า ซี เนี่ยรุ่นเดียวเลย ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ยตัวเดียวเลย
เอ้ยผมว่าหกแสนอ่ะ
ให้เลือก
โอเค
บรรทุกของข้างหลังที่กว้างขวาง คลัตช์นิ่ม
อ๋อ
คลัตช์นุ่มคลัตช์นุ่ม ที่คอนโซลที่หน้าปัดเนี่ยมาตรวัดมีบอกเกียร์ด้วยนะ เวลาขับไปแป๊บหนึ่งเอกพอรถออกตัวไปแล้ว มันจะบอกเลยว่าเราอยู่ที่เกียร์ไหน เกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยมีเตือนบอกไว้เลย
อ๋อขึ้นแล้วเกียร์สองขึ้นแล้ว
อ่าแต่ต้องแต่ต้องวิ่งออกตัวไปนิดนึงก่อน แล้วมันจะบอกว่าเรา on อยู่บนเกียร์ไหน ก็ช่วยให้ไม่ต้องกลัวหลงด้วย
อืม
แต่ปุ๊บมานะไม่ แรงบิดดี แต่แต่ช่วงล่างก็ต้องบอกว่าเขาเน้นงานบรรทุกฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้างหลังแหนบแผ่นอาจจะรู้สึกกระด้างนิดนึง เวลาผ่านรอยต่อจะรู้สึกกระด้างนิดด้านหลังแต่ว่าเขาเผื่อเอาไว้งานบรรทุก เพราะตอนนี้เราวิ่งตัวเปล่าอยู่
แต่ตอนเร่งดีนะ
ผมว่าขับสนุกนะ ให้อารมณ์ feel เกียร์ธรรมดาที่ ปัจจุบันน่าจะน้อยแล้วที่ที่ได้ลองเกียร์ธรรมดาเนี่ย ตรงนี้เราเลี้ยวซ้ายลงบนล็อกอาคารเล่นเลย
อ่า
เกียร์กระชับนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวลองปรับตัวเองนิดนึงเพราะว่า
ดีเซลรอบมันสั้นนิดนึงอ่า
ใช่ใช่ใช่รอบสั้น
ต้องบอกว่า พี่เอกคุณขับเกียร์ธรรมดาที่เป็นพวกเครื่องเบนซินรอบมันจัดกว่า
อ่ารอบอ่ารอบยาว
เจ็ดพัน รอบอะไรเงี้ยอันเนี้ย
โอ้ยแรงนิดนึงดีนะ
เมื่อกี้ดึงอ่ะเกียร์สองนะที่ที่พี่เอกไล่มา
เออ
บอกว่าข้อดีอย่างนึงครับของเครื่องดีเซลอ่ะผมว่าแรงบิด แรงบิดมันมาในรอบต่ำมันเลยดึงดี แต่ข้อเสียอย่างนึงเราต้องเข้าใจว่าทำความคุ้นเคยกับระบบมันคือ รอบมันสั้นหน่อยเวลาลากเนี่ยมันจะได้ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยนิดนึงโดยว่าคันนี้เป็นหกเกียร์
ประมาณสักสองพันห้าถึงสามพันห้านะ
อ่า
ช่วงนี้มัน บอดสบายดีขับสบายนะ
อยากให้ลองนี่อยากให้ลองนะพี่บอกว่า
ดีเกียร์สามด้วยซ้ำไปเลยเกียร์สามเกียร์สาม
คือบางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้กระบะ ขับมันมันเหนื่อยมันคือถ้าเทียบกับรถเก๋งอะมันใช่มันต่างกันความนุ่มนวลแต่ถ้ามองถึงเทียบกับ สมัยก่อน กระบะสมัยก่อนไม่สะดวกสบายเท่านี้
อืม
ปัจจุบันกระบะรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมว่าน้องๆรถเก๋ง และยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวสี่ประตูเนี่ย double cab เนี่ย ช่วงล่างหลังจะนุ่มกว่าตัวนี้เนื่องจากเขาเผื่อเอาไว้สำหรับงานบรรทุกเนี่ยแหนบหลังจะจะเขาเรียกรองรับน้ำหนักได้มากกว่าเนี่ยมันจะกระด้างกว่า
อืม
นิดหนึ่ง แต่หน้านิ่ม ช่วงล่างหน้าเนี่ยจะเครื่องยนต์ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า นี่ถือว่า ผมว่า พี่เอกน่าจะชอบแล้วก็ ผู้ใช้หลายๆคนน่าจะเชื่อเชื่อมั่นเพราะต้องยอมรับว่า รถ Mazda เนี่ยต้องบอกว่าเขามีการร่วมมือในการผลิต กับ Isuzu ฉะนั้นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้คือเครื่องตัวเดียวกับที่ใส่ Isuzu <laughs> ซึ่งแฟนๆกระบะดีเซลเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเครื่อง
ก็เดินสู้สู้ อ่า
Isuzu แรงไหมแรงแค่ไหนหน้าตาเนี่ยความเป็น Mazda
เอ้ยสวยผมชอบหน้า Mazda อยู่แล้ว
เป็นรถเก๋งหน้าหน้าเขาสไตล์แบบเหมือน
เออ
เอส ยู วี ผมว่า
ถ้าเป็นบังเตอร์ต้องบอกว่าไม่ขี้เร ใช้งานปกติมันก็โอเคนะ ถ้าไม่เกี่ยวว่า มันยาวไปนิดนึงความเป็นกระบะแต่ก็ดูไม่ค่อยเกะกะเลย
ต้องมองว่าในวัตถุประสงค์พี่ วัตถุประสงค์ของรถที่ตอบโจทย์ในเรื่องของเรียก การขนส่ง
อืม
ด้วยส่วนหนึ่ง
นี่รุ่นรุ่นลองโหลใช่ไหมลองโหลผมว่า
เลี้ยวซ้ายตาม คือจริงๆเนี่ย
ของของก็มีทุกอย่างอะนะ
จริงๆเนี่ยมันเป็นเขาเรียกรุ่นกระบะ freestyle cab เนี่ยรุ่นเดียวเลยที่มีเพราะว่าถ้า
อืม
ถ้ารุ่นที่เริ่มต้นจากเนี้ยมันจะเป็นเดี๋ยวเราขึ้นนี้ครับ รุ่นที่เริ่มต้นจากเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกรุ่นถูกนี่ก็คือรุ่นที่เป็นไม่มี cab เอาไว้ขนของอย่างเดียวเลย สิ่งที่ให้พี่เองขัดคือ เบรก เวลาเราขับมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเบรกไว้ใจได้นะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ลองดูแล้วเบรกมัน
หนึบไว้ใจได้
ข้างหลังดำข้างหน้าดิส
อ่าฮะ เบรกแบบเหลือๆรองรับพอเผื่อไว้สำหรับงานเรียก feel งานบรรทุกงานที่เอาไปใช้ภารกิจเพราะว่าจริงคนซื้อรุ่นนี้จะมีสองอย่างหนึ่งเอาไว้ใช้เองแล้วก็เผื่อแบบ ใช้งานบรรทุกด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเวลานั่งสบายๆเบาะปรับนอนได้
นี่ดีนะถ้าเป็นถ้าเป็นไอ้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 หัวเดี่ยวนี่ยุ่งเลยนะ
อ่ะรุ่นล่างสุดหัวเดียวเนี่ยจะเอนเบาะไม่ได้เพราะมันจะติดตัวแต่อันเนี้ยเอนเบาะได้ปกติเลยนะเอนเท่ากับสี่ประตูเลยเพียงแต่ว่าข้างหลังอ่ะไม่มีเบาะ
นึกว่าขับเอ็ม อาร์ทู หรือเอ็ม อืม อืม
เพราะว่าตามมาตรฐานเนี่ยเขาขับเป็นรถสองที่นั่ง
อืม
ข้างหลังก็จะไม่มีเบาะแต่เดี๋ยวลองไปเปิดดูฮะพี่ cab มันเปิดได้
ฮะ
cab มันเปิดได้เปิดกว้างได้
อ๋อตู้กับข้าว
เคสเก็บของที่วางแก้วใหญ่
เฮ้ยมีของครบ
ครบ แต่แต่รุ่นนี้บอกไว้ก่อนไม่มีเกียร์อัตโนมัติ
อ้าว
รุ่นนี้มีรุ่นเกียร์ธรรมดารุ่นเดียวจำหน่ายอยู่เนี่ยหกเจ็ดเก้าเนี่ยรุ่นเดียวเลยใน
อืม
หนึ่งจุดเก้า ซี ของกระบะอ่า Mazda bt-50 หนึ่งจุดเก้า ซี ที่เป็น Freestyle Cab จะมีรุ่นเดียวอะแต่เรื่อง option น่ะถามว่าให้ไหมให้บางอย่างผมว่าเขาก็ให้ได้มากขึ้นอย่างเนี้ยมีปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยคุมเครื่องเสียงได้อ่ะมี multifunction มีมาให้
โอ้ย เหลือเฟือเหลือเฟือ
ทันสมัยระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
เหลือเฟือ
ครับ
ผมภูมิใจกับผู้ที่จะต้องใช้รถรุ่นนี้มากเลยนะครับเพราะว่า ถึงต้องขนของขนอะไรเหนื่อยๆเข้าไปในรถผมว่ามันก็ไม่ได้ดูอึดอัด อุปกรณ์อำนวยความสะดวก ครบ นะครับอาจจะไม่ได้หรูหรามากแต่ มันฟังก์ชันใช้งานมันมีหมด
ครับเนี่ย
นะ โอเคสำหรับ Go and Flow นะครับก็คงโดนหลอกไปแค่นี้นะครับสำหรับ episode นี้นะครับก็ฝาก Subscribe Like Share Go and Flow นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและพวกเราด้วยนะครับผมกับคุณเอก็เดี๋ยวเราเจอกันเร็วๆนี้แหละเพราะช่วงมอเตอร์โชว์เรามีอะไรให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ
ครับ เดี๋ยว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 จะไปหารถอ่ารุ่นรุ่นพิเศษมาให้ลองอีก
อ่าโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวผมจะรอรอดูว่าว่าว่าจะหาอะไรให้ผมลองนะครับ
ครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
mazda กระบะแม่มันน่าใช้ดีจัง